สำหรับ แนวคิดในการที่จะแยกปฏิบัติกับคนที่ทำผิดในคดีร้ายแรงเนี่ยนะฮะผมคิดว่าเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้อาจจะกลับไปกระทำความผิดซ้ำในสังคมได้อีกการจะไปดูแลคนเหล่านี้คือจะต้องมีอำนาจทางกฎหมายที่จะทำได้ก็คือการต้องพักโทษออกไปซึ่งจะเป็นการพักโทษในกรณีพิเศษนะครับเพื่อที่จะได้ไปติดตามได้สำคัญก็คือว่าการที่จะไปดูแลคนเหล่านี้หรือทำให้คนเหล่านี้ไม่กลับไปกระทำความผิดซ้ำขึ้นอีกนั้นน่ะมันจะต้องไม่ใช่ติด EM แค่ข้อเท้าอย่างเดียวนะแต่มันต้องติด EM ที่ใจด้วยเตรียมเขาก่อนที่จะออกไปคือต้องอบรมบำบัดหรือแก้ไขเขาตั้งแต่ขณะที่อยู่ในเรือนจำเวลาและกิจกรรมที่เขาได้รับเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย สามารถปรับเปลี่ยนได้คือต้องเปลี่ยนที่ใจเขาด้วยถ้าเราไม่เปลี่ยนที่ใจไม่ทำอะไรกับเขาเลยเนี่ยนะแล้วปล่อยเขาออกไปเนี่ยถึงแม้จะมี EM เนี่ยเขาก็ยังไปกระทำความผิดได้แต่ถ้าเราทำให้ใจเขาเนี่ยไม่คิดจะทำผิดเนี่ยแล้วมีคนคอยดูแลช่วยเหลือหลังที่เขาออกไปแล้วเนี่ยมันจะมีความประสบความสำเร็จมากกว่าที่เราจะไม่ทำอะไรกับเขาเลยปัจจุบันเนี่ยคนที่ทำผิดในคดีที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้นะฮะเราไม่มีการแยกแยะออกมาไม่มีศูนย์เนี่ยเข้าไปดูแลเขาออกมาเนี่ยนะก็เลยทำให้เราจะปฏิบัติเหมือนกันหมดไม่ว่าคนทำผิดโดยคดีร้ายแรงหรือทำผิดในคดีพลั้งพลาดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะปฏิบัติเหมือนกันหมดพอได้รับลดโทษก็ลดเหมือนกันอภัยโทษก็อภัยโทษเหมือนกันเนี่ยและทำให้คนเหล่านี้ออกไปโดยที่ไม่มีการเฝ้าระวังติดตามดูแลแต่การที่จะไปเฝ้าระวังติดตามดูแลน่ะโดย EM อย่างเดียวหรือว่าการไปคอยจับผิดเขาขณะที่เขาออกไปมันไม่พอมันจะต้องมีการอบรมเขาก่อนอย่างใช้กิจกรรมและก็เวลาเนี่ยแหละจะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่นั่นหมายความว่าเรือนจำต้องมีความพร้อมในการที่จะดูแลตรงนี้มีเรือนจำหลายแห่งเนี่ยไม่มีความพร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกคนเหล่านี้ออกมาให้การบำบัดโดยเฉพาะเลยในเรือนจำเฉพาะทางซึ่งเขาจะมีความชำนาญทางด้านนี้เพราะถ้าเราไปกระจายตามเรือนจำอื่นๆแล้วเนี่ยความพร้อมของแต่ละเรือนจำจะไม่มีความไม่เหมือนกัน เรือนจำบางแห่งนะฮะเขาจะมีสถานที่ที่จะฝึกอาชีพมีฝึกศิลปะมีฝึกดนตรีมีฝึกกีฬามีฝึกอะไรต่างๆหลายอย่างนะฮะถ้าที่ไหนมีความพร้อมผู้ต้องขังจากเรือนจำนั้นนะก็จะผ่านออกไปแล้วดูประสบความสำเร็จในการที่จะไม่กลับมาอีกนะฮะ